สวัสดีค่ะ สองสาวนี่จอมซนนะ ไม่ยอมอยู่ในคอกกับคุณแม่ มาหากิน หญ้าสด เห็นไหมครับ อันนี้คือแบรงกัสแดงนะครับ เราใช้น้ำเชื้อ แบรงกัสเลือดร้อยนะครับ ผสมในแม่ลูกผสมบรามันนะครับ แล้วลูกออกมาเนี่ยครับทรงนี้เลยครับ อันนี้ก็จะมีเลือด แองกัสแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นบรามัน บางตัวเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยแม่จะติดติดกับชาโลเล่นิดหนึ่งก็อาจจะมีเลือดชาโลเล่สักยี่สิบหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรครับ อันนี้คือ เอฟ หนึ่ง เราก็จะเอา เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับ ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ใช้แบรงกัสนะครับ เจ้าพาโชคที่อยู่ในคอก มาคุมตัวนี้อีกครั้งพอรุ่น เอฟ หนึ่ง เป็นสาวนะครับ เราก็จะผสม แบรงกัสแดงสีแดงนะครับ มามาผสม เอฟ หนึ่ง จะได้ลูก เอฟ สอง ก็จะยกระดับสายเลือด แค่นี้พอใจแล้วครับ ที่เราพิสูจน์ เอฟ หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีไขมันแทรก ถ้า เอฟ สอง นี่การันตีได้เลยว่าเป็นเนื้อคุณภาพ เราเดินสายเนื้อนะครับ วันนี้วิกฤตเกิดขึ้นก็สู้ไปตามยถากรรมนะครับ หวังว่าจะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ มาทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อสายเนื้อของเรานะครับ เราก็พัฒนามาจนถึง เรียกว่าในอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเรา เราเลี้ยงโคเนื้อได้ดีกว่าประเทศ ไม่ไม่แพ้ประเทศใดในโลก เนื้อก็เหมือนกัน แต่เสียดายเราขาดโอกาสติดตันเหลือเกินนะครับ ที่ขาด การสนับสนุน ในส่วนที่ พึงมีพึงได้ไม่ใช่เราเรียกร้องนะ เราก็อยากจะให้ พี่น้องเกษตรกรของเรานั้นอยู่รอดปลอดภัยนะครับ มีรายได้นะครับ เป็นเศรษฐกิจ สัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่ถูกลืมนะครับ ก็คือโคเนื้อไทย ขอบคุณที่ท่านชมคลิปนี้ ชอบใจช่วย ขยายผลแชร์ต่อนะครับ กราบขอบพระคุณมากนะครับ เพื่อโคเนื้อของเราจะได้ยั่งยืนสักที